ราคาดีครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะปลูกมันสำปะหลังก็ สามารถที่จะปลูกได้นะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าราคา มันก็ดีครับ ดีพอสมควร นะครับ สำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่ครับที่ยังบ่ทันมีพันธุ์นะครับที่ยังบ่ทันมีพันธุ์มันสำปะหลังก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับอ่าศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้านะครับอันนี้เป็นพันธุ์ก้านแดงนะครับ หนักนะครับนี่หนัก แน่นครับน้ำหนักดีนะครับเพราะว่าเขาใส่โฟร์ทรีครับ อะมิโนแบคนะครับผสมกันนะครับในการฉีดพ่นระเบิดหัว นะครับอ่ามันสำปะหลังนะครับเฮ็ดให้หัวมันสำปะหลังของเฮานี่นะครับหัวใหญ่หัวดกนะครับแล้วก็มีน้ำหนักนะครับเพิ่มแป้งนะครับสร้างแป้งเพิ่มแป้งนะครับนี่ครับ ที่อยู่ใต้ดินนี่ครับ สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะได้พันธุ์มัน หรือว่าอยากจะได้ปุ๋ยนะครับไปฉีดพ่นทางใบ นะครับหรือว่าอยากจะได้ปุ๋ยไป ผสมนะครับในการฉีดพ่นนะครับ นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามครับรายละเอียดได้ครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้านะครับอ่า นี่ก็กำลังเก็บเลยครับนี่ กำลังเก็บ โอ้ยท่านนี่เฮงหัวใหญ่เนาะ
กินพูด
พูดนะ นี่ครับ เฮงหัวใหญ่
อ้าวยังนะ อยากเมื่อก็ยังมานำอยู่
นี่ครับ พูด
มันเกินนั่นละ
หัวบักใหญ่เลยครับนี่โอ้ยพี่
อยากเมื่อจะมานำ
เบิ้งเบิ้งหัวนี่
ไปว่าพ่อพ่อ
เออเอายกสู้นะ
มาดู
อ้าวยกสู้เอาใส่ข้างๆนะ เออหนึ่งสอง พูดนะเอ้ยพี่กายได้แบกพี่กายได้แบกสู้
ปีนี้มัน
ปีนี้
มันมันมันเกิดพายุ
มันเกิดพายุฝนกระหน่ำไหลเนาะ
พายุฝนมันทีทีพูด มันก็เลยมีการ
นะครับ
เข้ามามันนาวนิดนึงครับ
อืมโนรูเขาว่าสันนะครับ
โนลูโนลู โนลูที่เส้น
ว่าหันนั้น แบบตกน้ำน้ำนี่นี่เขา นะครับ สำหรับพายุของเขาก็ได้นะครับ นี่ คนเอาไปขาย มื้อนี้ได้จักรถแล้วครับมื้อนี้
ย่างครับนี่รถแรก
รถแรกกำลังในรถแรกนะครับ เบิ่งพี่น้อง
ก็จะเอารถเดียวแต่ว่าก็สิบ่พ่ออยู่บอก มีรถหนึ่ง
อืม สายแบก
ยกกัน ปีนี้แบบปีหน้าคือที่มีแนวยกอีดอก
<laughs>
เนี่ยเอออายุเท่ากันได้ อะไร มาว่ากัน ทีเด็กมาก
ครับเก็บไปขายครับ มันหัวใหญ่ๆนะครับ นี่ เก็บไปขายกันได้เลยนะครับนี่
นี่
ครับ อ่า